ใกล้ถึงวันจัดงาน Google I O นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ มีภาพหลุดออกมาครับ เป็น Google Pixel ตัวใหม่ นี่คือ Google Pixel Fold จอพับได้ งาน Google I O ปีนี้นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็กำหนดวันจัดงานเอาไว้ที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ อีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็พอใกล้ๆงานก็จะมีภาพหลุดออกมาเนาะ อย่างล่าสุดเนี่ยเจ้ากรมข่าวลืออย่าง evleaks นะครับ ก็จะมีภาพหลุดของตระกูล Pixel ออกมา เขาได้โพสต์ภาพครับ นี่คือภาพเรนเดอร์อย่างเป็นทางการ โอ้ใช้คำว่าอย่างเป็นทางการด้วยนะฮะ คือของจริงนั่นเอง <laughs> Google Pixel Fold นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับจาก Google ที่คาดว่าจะเปิดตัวใน Google I O ปีนี้นะฮะ โอ้โห ดูหน้าตาสิคุณผู้ชมนะ ดูแล้วเหมือนอะไรครับ ในท้องตลาดตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เรามี Samsung Galaxy Z Fold ใช่ไหมฮะ เรามี Oppo Find เอ็น ทู นะครับ Oppo Find เอ็น ทู นี่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้าดูจากภาพนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอที่กางออกมาแล้ว หรือจะเป็นจอที่พับแล้วเห็นด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ สองอันเนี่ย ตัวที่กางแล้วเนี่ย เอาดูภาพภาพที่กางออกมาแล้ว ผมรู้สึกว่าสัดส่วนมันดูเตี้ยๆหม้อต้อดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ คือจอมันกว้างแต่มันไม่ได้ยาว ทรงมันจะไม่ค่อยคล้ายกับ Galaxy Z Fold เท่าไหร่ มันจะไปคล้ายกับ Oppo Find เอ็น ทู มากกว่า Google อาจจะเลือกสัดส่วนของจอนะครับ ให้มันคล้ายๆกับของ Oppo นะครับ แต่ดีไซน์เนี่ยก็คงหนีกันไม่ได้มาก เพราะว่ามือถือพับได้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกอัน นั่นก็คือด้านหน้าก็เป็นจอไปใช่ไหมฮะ ด้านกลางออกมาด้านในก็มีแต่จอเต็มไปหมดนะฮะ แล้วด้านหลังก็เป็นแผงหลังฝาหลังแล้วก็เป็นแผงกล้อง จะดีไซน์แตกต่างกันก็ทำได้แค่แผงกล้องหลังกับฝาหลังแค่นั้นแหละ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับนะแต่สเปคภายในหรือรายละเอียดลูกเล่นในความเป็น Pixel อันนี้เราต้องรอดูวันงานเปิดตัวอีกทีหนึ่ง มีข่าวลือมาด้วยนะครับว่า Pixel Fold ตัวนี้นะครับ จะมีราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาเดียวกันกับราคาของ Samsung Galaxy Z Fold สี่ เลย อู้นะ สุดยอดนะครับ ราคาใกล้เคียงกัน เสียดายอย่างเดียว คือประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีตัวแทนจำหน่าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อเป็นเครื่องหิ้วแทน เพราะว่าอะไรรู้ไหม รอบนี้เนี่ยนะฮะ evleaks เขาบอกไว้ว่า Google I O รอบนี้นะครับ จะเปิดแท็บเล็ต Pixel ด้วยนะ อ่า นะฮะโดยอ๋อ แท็บเล็ต Pixel เนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปีแล้ว ปลายปีที่แล้ว แต่คราวนี้จะเปิดราคาเหมือนจะเพิ่งเริ่มขาย คือที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัวเฉยๆ แต่ยังไม่มีใครได้ขาย คราวนี้ก็จะเปิดราคาน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ รวมไปถึงเฟิร์มวงเฟิร์มแวร์ด้วย ทำงานได้ทุกอย่างนะครับ และจะมี สมาร์ทโฟนรุ่นถูก นั่นก็คือ Pixel เจ็ดเอ อ่า เจ็ดเอ นะครับ โดยที่ตัวหลักๆในตัวที่เป็นเรือธงของเขาก็คือ Pixel แปด Pixel แปด จะไม่ออกในงานนี้ จะไปออกเอาตอนปลายปี ซึ่งมันก็จะไม่ได้มีงานอะไรเยอะอยู่ดีๆ ก็ออกมาเป็น Pixel แปด เลยนะครับ ตอนนี้เรายังยังเป็นภาพหลุดยังเห็นดีไซน์กันอย่างไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ เจ็ดเอ เนี่ยถ้ามาเป็นเครื่องหิ้วบ้านเราบวกกำไรของคนหิ้ว ขายออกมาไม่รู้ว่าสเปคกับราคาที่เทียบออกมาแล้ว ถึงแม้มันจะเป็นรุ่นราคาถูกเนี่ยแต่พอมันผ่านกระบวนการหิ้วเนี่ย ราคามันจะยังน่าใช้อยู่หรือเปล่าเนาะแต่คนที่เป็น สาวก Pixel อยู่แล้วเนี่ยหลายคนชอบนะชอบกล้องชอบวิธีการทำงานชอบความเสถียรชอบความนิ่งของระบบ เพราะว่ามันเป็น Google ล้วนๆเลยทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยหลายคนชอบเขาก็เป็นสาวกอยู่แล้ว เขาก็จะเลือกซื้อนะครับโดยที่ไม่สนใจเรื่องราคานะครับยิ่งถ้ามีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยแต่ผมไม่ยากนิดนึงคือ Google เนี่ย Google คล้ายๆ Facebook เลย Google เนี่ยมีคนทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่เยอะมีแต่เจ้าหน้าที่การตลาด ถ้าเขาจะมาขายของตัว Product อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่ ไหนจะต้องทำเรื่อง service ไหนจะต้องทำเรื่องตัวแทนจำหน่ายหน้าร้านค้า มีระบบสต็อกอะไรโอ้โหมันมันเลยทำให้เขาผมว่าสไตล์ Google คล้ายๆ Facebook คือ เราทำมาหากินออนไลน์ แล้วก็ ใช้คนให้น้อยที่สุดนะเขาจะเป็นสไตล์นี้มากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องยากมากๆ ที่ Google จะมาขายพวกตระกูล Pixel แบบอย่างเป็นทางการในประเทศไทยน่าจะยากครับนะฮะอ่ะรอดู สิบ พฤษภาคมนี้ว่าจะออกมาเป็นแบบนี้หรือไม่ รอชมครับ
ล้ำหน้าโชว์